Excellent work. Help! Help!
ตอน พี่ไม่มีเน็ตไม่ได้ไม่เราไม่ได้มา stream ยาวเลย อีกพรุ่งนี้พี่ลง stream ยาวเจอกันครับเจอกันเดี๋ยวผมขอลง stream ก่อน บ๊ายบาย
Let's go!
Marked a location. Watch out! Let's go! Marked a location.
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเปิดไมค์กันไม่ได้หรอ เปิดไมค์กันได้ไหมครับอยู่ซ้ายมือเนี่ย
เอาเลยพี่เอาเลยว่าเลย
นี่มันอยู่ซ้ายผมเห็นเนี่ยจอดแล้ว
ซ้ายซ้ายนี่
Watch out!
ซ้ายขวา วะ
เป็นไงเพื่อนผมรักเพื่อนปะล่ะ เฮ้ยเอ้ยแม่งอยู่เต็มหลุมเลย
เบอร์หนึ่งแจ๋วอ่ะ
ขวาขวายังมีอีกนะ
ที่เบอร์ที่ตัวผมเบอร์สองอ่ะมันมีโล่อยู่นะ
ได้ครับได้ครับ โอ้ขอโทษเลยผมขับรถพามาตายชัดๆเลย
เบอร์สี่ก็มีรถ
ไม่เป็นไรครับ โล่เต็มเลยตัวผมอะประมาณ4-5โล่อะ
เดี๋ยวผมวนไปยิงไอ้นั่นให้ไม่รู้มันไปไหนละ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหายอ่ะ ผมไปเอารถให้ครับแป๊บนึง ยิงใครอ่ะเพื่อน
Watch out!
มันอยู่บนเขาเหรอครับ มันอยู่ไหน
Watch out!
บนอยู่บนเนินเขาเลยนะ
ตายเลย เก็บของกัน โอ้โหพาเบอร์สองเบอร์สี่มาไป
เบอร์หนึ่งเก่งโคตรเลยครับเบอร์หนึ่งแจ๋วแจ๋ว
มีตัวข้างล่างมั้งขวาของน้ำ
ซ้อมทีไม่ได้เลยครับเพราะว่าไม่มีพัดลมเครื่องที่เครื่องมันร้อนแล้วมันเล่นไม่ได้
พี่บอกเขาแล้วว่าทางบ้าน
เฮ้ยบ้านซ้ายเห็นปะ
ก็อาจจะเล่นให้ป่ะพี่
ไม่เครื่องมันร้อนแล้วทำเราเหงื่อออกไว้สบาย
เดี๋ยวเปิดน็อกกัน
เหงื่อออกแล้วหน้าจอมันลื่น
แล้วมันทำให้ เออใช่
ต้องเข้าไปแจมแล้วเพื่อน ไงนะไง ขึ้นมาครับ
Marked a location.
มันโคตรดีอ่ะ
เก่งเข้าห้องเก่ง
หมด อะไรนะพี่
เข้าห้องแล้วขาดเองคนเดียวอ่ะเออ
เอาเหรอ โอ้โหเชื่อผมทำโมดคิวได้เนี่ย19คิวแล้ว
งั้นเราตันเข้าห้องก่อนปะล่ะ
เออ
ไอ้ตัน ไปบอกไอ้ตันไอ้ตัน
มันจะกดยังพี่
เนี่ยขาดเองเนี่ย
โอ้ยเพื่อนผมต้องออกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนมาขับรถเลยครับผมต้องไปเข้าห้องซ้อมแล้ว เพื่อนเอาผมไปด้วยพาผมกินไก่ด้วยเพื่อนสู้ๆครับเพื่อนทำได้ อ่ะ ขับเลย ผมตายก็ไม่เป็นไรครับโชคดีครับผม ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับผมไม่มี stream นะครับบ๊ายบายทุกคน
ไม่ stream หรอ